สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับความรู้หรือว่าเทคนิคของกายภาพบำบัดนะคะสำหรับ อี พี แรกของเราในวันนี้ที่เราจะมาพูดคุยกัน ก็จะเกี่ยวข้องกับ ว่ากายภาพบำบัดคืออะไร แล้วก็วิธีการทางกายภาพบำบัดที่เราใช้ใช้กันในการรักษาคนไข้เป็นยังไงบ้าง รวมไปถึงมีอาการแบบไหนที่สามารถจะทำกายภาพบำบัดได้ค่ะ คิดว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะคุ้นเคยหรือว่ารู้จักกับกายภาพบำบัดแล้ว แต่อาจจะไม่ได้รู้ในเชิงของว่ากายภาพบำบัดเนี่ยจริงๆนั้นทำอะไรบ้าง แล้วก็มีบทบาทเริ่มต้นตั้งแต่จุดไหนบ้างนะคะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำกันก็คือว่ากายภาพบำบัดเนี่ยมันก็เป็นศาสตร์ในการดูแลสุขภาพอย่างหนึ่งที่เริ่มต้นตั้งแต่กระบวนการส่งเสริมสุขภาพ การป้องกัน การบำบัดรักษาไปจนถึงการฟื้นฟูสภาวะของร่างกายค่ะเพื่อที่จะให้ผู้ป่วยหรือว่าคนคนหนึ่งเนี่ยค่ะสามารถที่จะกลับมาทำกิจวัตรประจำวัน หรือการดำเนินชีวิตประจำวันเนี่ยได้เหมือนปกติ หรือว่าอาจจะใกล้เคียงปกติให้มากที่สุดค่ะ ค่ะ แล้วก็สำหรับเทคนิควิธีการทางกายภาพบำบัดของเรานะคะว่ามีอะไรบ้างสำหรับกายภาพบำบัดนะคะ ก็จะมีวิธีการตรวจประเมิน วินิจฉัย แล้วก็วางแผนการรักษานะคะ โดยจะเป็นเทคนิคที่ไม่ใช้ยา แต่เราเนี่ยก็จะใช้อุปกรณ์ เครื่องมือ แล้วก็เทคนิคทางกายภาพบำบัดในการบำบัดรักษาแทนค่ะ ตัวอย่างเครื่องมือทางกายภาพบำบัดนะคะ อย่างเช่น การใช้อัลตราซาวด์ การใช้ shock wave การใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะคะ หรือการใช้แผ่นประคบเย็นประคบร้อนต่างๆ รวมไปถึงเครื่องมืออื่นๆนะคะ ในการที่เรานำมาประยุกต์ใช้นะคะ ในการฟื้นฟูหรือว่าบำบัดรักษาตามอาการของคนในแต่ละบุคคลนั่นเองค่ะแล้วอาการแบบไหนบ้างที่เราสามารถทำกายภาพบำบัดได้นะคะ เราบอกไปแล้วว่า ต่อให้เราเนี่ยไม่ได้ป่วยนะคะ เราก็ยังสามารถที่จะทำในเรื่องของการป้องกันแล้วก็ส่งเสริมสุขภาพได้ ตัวอย่างเช่น การออกกำลังกายที่ถูกต้องที่เหมาะสมเพื่อส่งเสริมสุขภาพ หรือว่าท่าทางในการทำกิจวัตรประจำวันต่างๆ อย่างเช่นในเรื่องของการนั่ง การขับรถ การนอน หรือว่าจะเป็นการเดิน ถ้าเกิดว่าเราทำสิ่งเหล่านี้ค่ะ ได้ถูกต้องตามหลักนะคะ ก็สามารถที่จะช่วยป้องกันการบาดเจ็บ หรือว่าป้องกันความเจ็บปวดของร่างกาย เวลาที่เราทำกิจวัตรประจำวันได้ค่ะ ต่อมานะคะ กรณีที่เราเนี่ยเกิดอาการผิดปกติแล้วนะคะ เราก็ยังสามารถที่จะทำกายภาพบำบัดได้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาการชา อาการปวด อาการตึงรั้ง การอ่อนแรงของกล้ามเนื้อ หรือว่ามีความผิดปกติในเรื่องของการเดินการเคลื่อนไหวต่างๆค่ะ ก็จำเป็นที่จะต้องทำการกายภาพบำบัดเพื่อจะบำบัดอาการหรือว่าฟื้นฟูอาการเนี่ยให้ดียิ่งขึ้น รวมไปถึงนะคะ การฟื้นฟูสภาพของร่างกายหลังที่เราทำการผ่าตัดเนี่ยก็ยิ่งมีความจำเป็นที่จะต้องทำการฟื้นฟูทางกายภาพบำบัดต่อเนื่องค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นภาพรวมคร่าวๆนะคะในการอธิบายให้เห็นถึงบทบาทของกายภาพบำบัดนะคะที่เราไม่ได้ทำในเรื่องของการฟื้นฟูบำบัดรักษาแค่อย่างเดียวแต่เราก็ยังมีความจำเป็นนะคะในเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพหรือการป้องกันนะคะการบาดเจ็บของร่างกายร่วมด้วยรวมทั้งนะคะนักกายภาพบำบัดหรือคนที่ทำงานทางด้านกายภาพบำบัดเนี่ยนอกจากจะเข้าใจไปถึงปัญหาทางกายของคนไข้แล้วนะคะเรายังจำเป็นที่จะต้องเข้าใจถึงปัญหาทางใจในเรื่องของลักษณะการเปลี่ยนแปลงของคนไข้ในเรื่องลักษณะของอาการปวดของคนไข้ค่ะดังนั้นนะคะนักกายภาพบำบัดเองเป็นเสมือนคนที่คอยบำบัดรักษาทั้งในเรื่องของปัญหาทางกายและก็ปัญหาทางใจของคนไข้หรือว่าคนคนหนึ่งเนี่ยไปร่วมๆกันค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็จะมาพูดคุยในเรื่องของภาพรวมของบทบาทกายภาพบำบัดนะคะถ้าเกิดว่าใครมีความสนใจเกี่ยวกับองค์ความรู้ทางกายภาพบำบัดหรือว่าเทคนิคทางกายภาพบำบัดที่สามารถนำไปปรับใช้ประยุกต์ใช้ด้วยตนเองได้ที่บ้านนะคะง่ายๆก็สามารถทำได้นะคะก็สามารถที่จะ ติดตามนะคะในเรื่องขององค์ความรู้เหล่านี้ค่ะได้ทางช่องเมื่อยทักของเราเพิ่มเติมค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ